นะครับเราติดตามเรื่องของโทรคมนาคมกันต่อนะครับเรื่องของโทรศัพท์มือถือคลื่น
ค่ะ
1800 เนี่ยกำลังจะหมดสัญญาสัมปทานกับเจ้าปัจจุบัน 15 กันยายนนะครับเพราะฉะนั้น คนที่เขาดูแลเนี่ยกสทช.เขาต้องหาทางป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซิมดับนะครับก็บอกว่าอ้าว ผู้ให้บริการช่วยส่ง SMS บอกเขาหน่อยว่าเขาหมดสัญญานะฮะจะย้ายค่ายจะอะไรยังไงก็ต้องเตรียมตัวกันเพื่อป้องกันภาวะที่เรียกว่าซิมดับรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากคุณสุทธิพลทวีชัยการกสทช.ที่ดูแลด้านกฎหมายครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ผู้ชมครับผมอยู่กับกรรมการกสทช.ด้านกฎหมายนะครับดร.สุทธิพลทวีชัยการนะครับสวัสดีครับคุณสุทธิพลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยเรื่องคลื่น 1800 กันต่อนะครับคนก็ให้ความสนใจมีคนแนะมาว่าเอ๊ะจะรอให้หมดอายุสัมปทานทำไมล่ะก็ประมูลไปเลยนะครับพอถึงเวลาปุ๊บมันก็ผ่องถ่ายไม่มีช่องว่างเลยแล้วทำอย่างนั้นได้ไหมครับ
ครับก็บางทีพูดไปเนี่ยมันก็จะต้องดูกฎหมายหลักคือกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย
ฮะ ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าหน้าที่ของกสทช.เนี่ย มีอยู่2อย่าง
อืม
จัดสรรคลื่นความถี่และกำกับดูแลในส่วนของกิจการโทรคมนาคม
ครับ ฮะ
นะครับโดยที่หน้าที่ทั้งสองประการเนี่ย ประเด็นที่ต้องเป็นหัวใจเลย
อืม
ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ฮะ
ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเราจะดำเนินการในการจัดสรรคลื่นความถี่หรือกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคมเนี่ยเราจะต้องทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ครับ
คราวนี้ ลองย้อนกลับไปดูตอนที่เราจัดประมูล 3G
ฮะ
ซึ่งการประมูล 3G เนี่ยคลื่นมันอยู่เฉยๆมันถูกทิ้งไว้ 45 เมกะเฮิรตซ์
อืม
เรายังใช้เวลาประมาณ 10-11 เดือน
ครับ
คราวนี้เราก็ประเมินแล้วเนี่ยว่าในครั้งนี้เนี่ยงานจะยากกว่า เพราะอะไรเพราะว่า1คลื่นนี้มีเจ้าของ มีผู้ใช้บริการเนี่ยในขณะนี้นะครับ
ฮะ
อยู่ประมาณกว่า 17 ล้านรายนะครับ
อืม
ประการที่2เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ
อย่างยกตัวอย่างแคทเขาก็โต้แย้ง
อืมอืม
นะครับว่าเมื่อหมดสัญญาสัมปทานเนี่ย ไม่ได้คืนมาที่กสทช.นะ
ครับ
ต้องคืนไปที่แคท แล้วให้แคทบริหารจัดการเขามีใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมเขามีสิทธิ์ตามที่กฎหมายรับรอง
อืม อืม ครับ
เขาจะต้องบริหารต่อไปได้อีก10 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการเนี่ย
อืม
เมื่อเราจะต้องจัดสรรคลื่นความถี่ โดยการประมูลเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประชาชนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง
ครับ ต้องชัดเจนเสร็จเป็นเปาะๆไป
ถ้าเกิดสม มติว่าเราไป
ฮะ
จัดการประมูล
ครับ
แล้วเกิดปรากฏว่าไม่มีคนเข้าประมูล
อ่า
หรือประมูลแล้วล้มเหลวเนี่ย
เออ
หรือประมูลแล้วไม่เกิดประสิทธิภาพเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาต่อการปฏิบัติหน้าที่ของกสทช.และจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาประชาชน
อืม ครับ
เป็นหัวใจนะครับประการที่สำคัญที่สุดเนี่ยการจัดสรรคลื่นซึ่งเป็นสมบัติ ของประชาชนสมบัติของสาธารณะเนี่ยจำเป็นจะต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับสิ่งที่เราทำไปที่ซึ่งมีมติไปแล้วเช่น
ครับ อืม
เรา มีมติ สั่งให้ทางบริษัทผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แจ้งกับประชาชนผู้ใช้บริการที่อยู่ใช้บริการที่อยู่ภายใต้สัมปทาน
ครับ
ว่าจะมีการสิ้นสุด สัญญาสัมปทานนะครับวันสุดท้ายคือวันที่ 15 กันยายน
ใช่ครับ
2556 นะครับขณะนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการอันนี้คือในส่วนของผู้ที่ให้บริการนะครับที่เกี่ยวข้องขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ทางผู้ที่ให้บริการเนี่ยเขาได้ส่งมาตรการเยียวยาซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ตามกฎหมายในกรณีที่สัญญาสัมปทานจะสิ้นสุดหรือการอนุญาตที่ให้ใช้คลื่นจะสิ้นสุดเนี่ยทางผู้ใช้บริการเนี่ยที่เขาอยู่ภายใต้สัมปทานหรืออยู่ภายใต้ใบอนุญาตอันเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีนี้อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเนี่ยเขาจะต้องส่งแผนเยียวยากำหนดมาตรการเยียวยามาซึ่งเขาส่งมาแล้ว
ครับ อืม อ่า
และขณะนี้เนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมาตรการบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นในทางที่เราควบคู่กันไปก็คือ1ในช่องทางที่เราจะให้เขา SMS แจ้งผู้ใช้บริการที่อยู่ในสัมปทานซึ่งผู้ที่รู้ดีคือผู้ให้บริการ
อื
นะเพราะเขาจะรู้ว่าประชาชนผู้ใช้บริการเนี่ยรายใดบ้างที่อยู่ภายใต้
ม ครับ
สัญญาสัมปทานนะครับที่ใช้บริการของเขา
อืม อ่า
ขณะเดียวกันเนี่ยแผนของเขาเนี่ยเรามีคณะกรรมการ
ครับ
ที่กำหนดมาตรการที่จะรองรับการสิ้นสุดสัญญาสัมปทานอันนี้เราส่งให้
อืม
เขาได้พิจารณานะครับและขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของสำนักงานกสทช.เองเนี่ยก็มีกลุ่มงานประชาสัมพันธ์
ครับ
ซึ่งเราก็จะทำควบคู่กันไปแต่ก่อนที่จะสิ้นสุดสัญญาสัมปทานเนี่ยเราต้องระมัดระวัง
อืม
เพราะถ้าเราประชาสัมพันธ์แล้วเกิดไปทิศทางที่ทำให้ประชาชนแตกตื่นเช่น
ฮะ
สัญญาสัมปทานจะสิ้นสุดซิมจะดับ
อืม
ขอให้ประชาชนเร่งย้ายจะเกิดความโกลาหล
อ่า ครับ
และเราก็จะถูกกระทบนะครับเพราะว่าผู้ที่ให้บริการที่อยู่ใต้สัมปทานบอกสัมปทานเขายังไม่หมดเราทำไมไปเร่ง ให้มีการโอนย้ายเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าเราไปส่งเสริม
อืม
ให้คู่แข่งขันของเขาได้เปรียบขณะนี้เนี่ยพอเราพยายามที่จะเยียวยาผู้ใช้บริการก็มีผู้วิพากษ์วิจารณ์คือกฎหมายเนี่ยมองได้หลายมุม
อืม อืม
แต่เราคิดแล้วเนี่ย มันมีทางเลือกอยู่ 3-4 ทาง
ครับ
ถ้าเราเร่งย้ายผู้ใช้บริการซึ่งเราทำอยู่เนี่ยเร่งย้ายไปสู่ระบบอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาว่าจะเร่งย้ายอย่างไรเนี่ยขีดความสามารถเนี่ยมันก็จำกัดเพราะฉะนั้นก็ยังต้องมีคนค้างอยู่ใช้เวลาประการที่2ถ้าจะมีการแก้แผนแม่บท
อืม ใช้เวลา ครับ
การบริหารคลื่นความถี่ซึ่งตามกฎหมายทำได้
อืม
แต่การแก้แผนแม่บทเนี่ยจำเป็นต้องระมัดระวังเพราะมันมีขั้นตอนของกฎหมาย
อืม
การไปแก้โดยเฉพาะจุด
ฮะ
เร่งแก้ จะมองได้ว่าขัดรัฐธรรมนูญอันนี้มีคนแย้งมาแล้วว่าถ้าเกิดขัดรัฐธรรมนูญและเป็นการแก้เพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการบางรายเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
ตรงนี้มีปัญหาเพราะฉะนั้นการแก้แผนแม่บทเฉพาะจุดในประเด็นของโทรคมนาคมอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วทำไมเราไม่แก้ทั้งหมดเพราะว่าแผนแม่บทประกอบด้วยโทรคมนาคมประกอบด้วย
อืม อืม ครับ
broadcasting นะครับ
อืม
อีกประการหนึ่งถ้าเราเร่งการประมูลเมื่อกี้บอกไปแล้วถ้าเร่งการประมูลแบบ
ฮะฮะฮะ
emergency auction ตรงนี้อันตรายมากเพราะกฎหมายในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าการจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย
อืมอืม ครับ
เราจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชน
อืม
ถ้าเราจัดสรรคลื่นความถี่แล้วไม่เกิดประสิทธิภาพไม่เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนเนี่ย เราผิดหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเลย
พวกร่างประกาศคุ้มครองชั่วคราวเหล่านี้เนี่ยก็ต้องฟังเสียงประชาชนต้องมีประชาพิจารณ์ต้องไถ่ถามกันทั่วถึงล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะใช่ไหมฮะ
ครับคือคราวนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราได้ให้ความสำคัญมากกับการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในส่วนของการเริ่มกระบวนการเนี่ยเรารับฟังจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการรับฟังข้อมูลทั่วๆไปเนี่ยเรารับฟังจากผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก่อนที่จะมีการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะแบบจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเราก็มีการเชิญ ทางกลุ่มภาคประชาชนนะครับมารับฟังความคิดเห็นในวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวร่างประกาศจริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราได้นำร่างประกาศพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องและประเด็นคำถามข้อชี้แนะต่างๆเนี่ยที่จะพึงมีเนี่ยใส่ลงไปในเว็บไซต์แล้วเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
เข้ามาแสดงความคิดเห็นรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเราจะมีเวทีในวันที่ 25 กรกฎาคม
ครับ
นะครับที่สโมสรกองทัพบกใช่ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณสุทธิพลครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
นี่ครับช่วงกลางเดือนนะครับเดือนกันยา15 กันยาก็จะมีรอยต่อมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่ากสทช.เนี่ยพยายามที่จะทำว่าการโยกย้ายเบอร์เก่าเนี่ยไปสู่เครือข่ายใหม่ทำยังไงถ้าย้ายไม่ทันเนี่ยผู้ให้บริการเขาจะประคองให้ผู้ใช้เหล่านั้นซิมไม่ดับต้องใช้ได้
จะได้เกิดความมั่นใจกันนะคะ
ครับใช่ครับ